บัดนี้ไปเบิ่งอ้ายตำรวจ บ่ว่าสิเป็นตำรวจไทย ตำรวจลาวเนาะค่ะ เพิ่นมีความร่วมมือกันเด้ ว่าซั่นว่า คณะตำรวจกองบัญชาการป้องกันความสงบ นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาวค่ะ ร่วมประชุมความร่วมมือการแก้ไขปัญหายาเสพติด อาชญากรรมเทคโนโลยี อาชญากรรมและความมั่นคงตามแนวชายแดน ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย และนครหลวงเวียงจันทน์ค่ะ ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายค่ะ คณะตำรวจกองบัญชาการป้องกันความสงบนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว นำโดยพลจัตวา ดร.บัวพันธ์ ฟองมณีค่ะ หัวหน้ากองบัญชาการป้องกันความสงบนครหลวงเวียงจันทน์ ได้เดินทางมาร่วมประชุมความร่วมมือแก้ไขปัญหายาเสพติด ปัญหาอาชญากรรมเทคโนโลยี อาชญากรรมและความมั่นคงตามแนวชายแดนในพื้นที่จังหวัดหนองคาย แล้วก็นครหลวงเวียงจันทน์ค่ะ ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายเฮานะคะ โดยมีพลตำรวจตรีพิรัตน์ อุดมพิสุทธิคุณค่ะ ผู้บังคับการภูธรจังหวัดหนองคาย พร้อมกับรองผู้บังคับการจังหวัดหนองคายค่ะ ผู้กำกับจากสถานีตำรวจภูธรหนองคาย แล้วก็เจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดภาค 4 ให้การต้อนรับแล้วก็ร่วมประชุมอยู่ที่ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายค่ะ
จากสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ต้องหาความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อหามาตรการแก้ไขปัญหายาเสพติด การก่ออาชญากรรม ขบวนการมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ความปลอดภัยทางไซเบอร์ของประชาชน ตลอดจนเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน ระหว่างจังหวัดหนองคาย และนครหลวงเวียงจันทน์ เพื่อให้ชายแดนมีความสงบเรียบร้อยหลายขึ้นเนาะค่ะ การประชุมร่วมกันในครั้งนี้ เป็นการความร่วมมือและก็เป็นมาตรการสกัดกั้นตามแนวชายแดน เพื่อให้ทราบถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด เส้นทางลำเลียงยาเสพติด การบำบัดผู้ติดยาเสพติด และปัญหาอาชญากรรม และก็ปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
ให้กำลังใจอ้ายตำรวจทั้งสองฝั่งนะคะ บ่ว่าสิเป็นอ้ายตำรวจไทย อ้ายตำรวจลาวเนาะค่ะ
ส่งกำลังใจถึงกันค่ะ พาไปเบิ่งสวนผักทางสุรินทร์กันค่ะ